Didn't even get to cross.
ไอ้เหี้ยซ้ายมีคนตรงนี้ไอ้สัตว์
เห็นแล้วพี่เบน
ต้องลงต่ำๆก่อนเฮ้ย
เล่นได้เป็นเนินนะ มันมองข้างหลังมันมองกระดัง
เฮ้ยฟังกูมาเล่นเนินกูก่อนได้
มันมองกระดังอยู่เลย
เล่นเนินต่ำๆของกูได้หมดเลย
เนินนั้นไม่ได้พี่เบนโดนชั้นสองยิง
ฮะเนินไหนเนินกูไม่โดนเนินกูนี่ดูดิชั้นสองยิงตรงไหน เนินเนี้ย มึงก็อย่าพุบโผล่ดิเหี้ย
โอ้ยเหี้ยนี่
หวัง
รอก่อนรอก่อน
แม่ง
กูมองไม่เห็นนะเว้ย
รอก่อนรอดูวงรอดูวง
เรือวงแล้วให้เอฟถอยมา
เมื่อกี้อาริแคทเมื่อกี้อาริแคทยิงใครตายนะโกดังอะ
เออ
ไม่ได้วิววะ
ตะเคลียร์ใช่ไหมถูกปะ
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ น็อก
สวยวงเราวงเราวงเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไอ้เหี้ยตอง
โอ้กลับมาวะ
ไม่แต่เอฟต้องดักข้างบนไว้เว้ยเดี๋ยวกูจะรอยิงไอ้พวกที่มันเดินมาฝั่งข้างล่างเว้ย
เรา
กูไม่รู้ว่าเขาจะดันมาเอากูไปนะกูมอง
ไม่ดันหรอกเขายิงฟรีอยู่ข้างบนนะเพื่อน
เออ
กลับไปเล่นด้วยงั้นอ่ะพี่ไปเล่นอันนี้ได้
งั้นกูเล่นอยู่อย่างนี้คนเดียวเฮ้ยถ้าสมมติมีคนอยู่เนินเนี้ยตองช่วยพี่ได้ปะเนี่ยเนินเนี้ย
เดินมาร์กหนึ่งกูอะตัวหนึ่งอะ ไอ้วิ่งกลับบ้านว่ะ
เออมันต้องเล่นข้างบนอยู่แล้ว
เออ
วงมันสวยเว้ย
เนินมันสวยเว้ยเนินบ้านอะ
วิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้าน
รอให้เตโยกช่วยพี่อ่ะ
มาร์กหนึ่งว่ะ
ช่วย
บ้านนี้ยังมีอยู่นะเว้ย
ช่วยได้ปะตองน่ะถ้ามันขึ้นเนินมาร์คสี่อะ
แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวมองแป๊บนึง มันมาร์คสี่เหรอ
เออ
ช่วยได้ช่วยได้พี่ฟังเสียงซ้ายด้วยกันกูช่วย
ถ้ามันต่ำอ่ะมัน
เออเออ
ถ้าต่ำสุดอ่ะช่วยไม่ได้เว้ย
ได้ตอง
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูฟังเสียงเอง นอกจากมันจะคานมาไอ้เหี้ย
ที่หลังรถกระบะมีคนด้วย
มาผมพี่
สวย
วิสัตว์
47ว่ะพี่ไป47 แล้ว
ไม่สวยวะเออ
บ้านยิงกู
ยังไม่สวยแล้วกลัวไอ้เหี้ย ตองเอ๊ะเอาหนึ่งนะ
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิด
บ้าน
ต้องตัวนอกวง
บ้านวะ
เปิดบ้านนะแม่งกูมองบ้านไม่ได้
เราต้องขยับมาเล่นตรงเส้นนี้พี่เนี่ยมาร์คสี่ผม
ยิงกูอีก
เดี๋ยวกูตามวงไปกูตามวงไป กูดักฆ่าก่อน
ก็ผมจะแตกแล้วด้วย
47เฮ้ยเราสี่มึงคิดไว้ตอนเนี้ยมี8 คนแน่ๆลำพูน
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวหลุด
เฮ้ย
เดี๋ยวไปชีน้อง
เลย
เฮ้ยไอสัตว์น็อกสาม
อีกแล้วเว้ย เอ็มไม่เล่นแทน
เราต้อง
แล้วนะเว้ย
พี่กูได้นะ
เออไปพี่เบนได้
พี่ข้างหน้าพี่
ตาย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 
สวยเช็ดแม่
สายเพื่อน
สวย
เอ็มชีตาย
หมด 44แล้ว44 แล้ว 44 44 44ลำพูน
4-4 แล้วเว้ย
อยู่เนินนี้เนินมาร์คกู
เนินมาร์กหนึ่งตัวหนึ่งเนินมาร์กสี่ตัวหนึ่ง
มาหนึ่งตัวหนึ่งนะเว้ย
เนินมาร์คกูสองตัวมาร์คสี่กูสองตัว
สองตัวโอเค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 
มาร์คสี่กูสองตัว
กูชิ้นเนินมันได้อะ บนหัวกูเลย
บ้ามันเล่นไม่ได้นี่หว่า
นั่งเงียบว่ะเนี่ย มันจะปาดกูมันจะปาดกูมันจะปาดกู
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว มันป่าไม่ได้ตองป่าไม่ได้เพื่อน
เอฟเล่นขวาขวาเอฟมีคนอีกว่าเอฟ
มีอยู่มาร์กหนึ่ง
มาไม่รู้ว่าวิ่งไปยังพี่
ซ้ายหัวแตกซ้ายหัวแตก
เช็ดเลยมาใส่กู
มากูมากูมา
เฮ้ยข้างหน้าเจ็บไปตอง
เจ็บไหม
ไม่เจ็บมากไม่เจ็บมาก
สวย
เฮ้ยโหขวากูมาขวาสุดนะเว้ยขวาสุดตัวหนึ่ง
ขวาตัวเดียวเอง
เล่นขวาสุดเองขวาสุดเอง
ตัวที่สาม
หน้ามึงน็อกหน้ามึงน็อกหน้ามึงน็อกหนึ่งแล้วเพื่อน
หน้าคุยน้องอีกหนึ่ง
มีตัวนึงตองมีตัวนึง
เจอเลยพี่เบนซ์หน้า
ห้องน้ำห้องน้ำ
ตอง
ผมเลย
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
รอตองรอตองรอตองรอห้องน้ำของเพื่อน อุ้ย
กูต่ำได้กูรอด
เฮียก่อน
เออ
น็อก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 ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตองรอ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 
เออ
กูมีแฟดกูมีแฟดตอง
อยู่ตรงไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูว่าขออีกเนินนึง
ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำอยู่หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำใจเย็นใจเย็น
ขวา
ตองกูไฟได้ตองกูไฟได้
ใจเย็นใจเย็น
ต่อมา
ติดไฟติดไฟเพื่อนติดไฟติดไฟติดไฟสวยสวยสวย
สวย เฮีย
กูได้มา5
กูได้มาตัวเดียว
กูได้
ได้มาตัวเดียว
มา4
กูว่าแล้วไอ้เชี่ยมันต้องมีตัวเนาะกูว่าแล้วมันต้องมีงูสักตัว
7 11คิว
และซ้ำก่อนเลยสไตล์กีแต่ว่าไกลๆตรงนี้ยิงมายังไงฮะเพชรเด็ดพีไฟเข้ามาคูณ3มัน control ยากนิดนึงนะฮะแบริล จะมีปาแฟตเข้ามาส่วน Justmoments นะฮะรออยู่แล้วครับน็อกใส่โรสเตดไปเหลือแค่คนเดียวเลยฮะสำหรับลำพูนธีรทรครับ โอ้แล้วโดนระเบิดมา30 damage ไกลๆมาตรงนี้เพชรเด็ดต้องเอาตัวรอดนะฮะถอยกลับมาปั๊ม first aid ก่อน ไฟของหมูสเต๊ะตรงนี้ยังไงครับลามเข้าไปด้านในลูกหนึ่งลูก2เหยียบไฟไม่ไหวร้อนไม่ไหวและตกมาตรงนี้ครับเป็น Purple Mood นะฮะที่ปิดแชมป์ไป11 kill ครับ
เราต้องขึ้นไปเอาหนังเห็ดปะ
ใช่
ต้องเอาเห็ดเว้ย
ใช่มาร์คไก่ตัวนึงอ่ะ
ต้องสโมกขึ้นใช่ปะ
มาร์ค
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
ต้องสโมกปิดซ้าย
เออ เราถ้าเราเล่นตา
เดี๋ยวผมสโมกเองพี่
ต้องเดินตรงเอฟเลยเว้ยเดินตรงนี้เราโดนลุ
มวงได้ไหม
เดี๋ยวผม smoke เดี๋ยวผม
มเลยไหม
smoke เดี๋ยวผม smoke เอง
เห็ดบอกเห็ดหัวแตกเห็ดน็อกเห็ดน็อกเห็ดน็อก
สวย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 
เฮ้ยพี่
เห็ดน็อก
สวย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 
เบนซ์มาเอาเห็ดกูว่ะ
สองน็อกชั้นสองน็อก
ไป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  เซตทำเลยเซตทำเลยเอฟไปน็อก
ทำไม่ได้ทำไกลผมทำไกลให้ได้อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น13วิเพื่อน
เออ
สมมติไก่ให้
สโมกแล้วมันสโมกแล้วพี่
เฮ้ยมันวิ่งขึ้นมันจะวิ่งไปชุบมันจะวิ่งไปชุบ
ไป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 
มันจะวิ่งไปชุบมันจะวิ่งไปชุบ
วิ่งขวาชิดเลยนะ
มันอยู่ชั้นสองนะเว้ย
เอออยู่ชั้นสองแล้ว
เฮ้ยมีไก่ตัวหนึ่ง
ออปชั่น
ไก่หัวแตก
แหลมใจแล้ว
เฮ้ยขวากูขวากูขวากู
ขวาขวากู
ขวาตายขวาตาย
ขวาน็อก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 ไม่ตายเหลือไกล
สวยสวยสวย
เฮ้ยตรงนี้ตัวหน้ากูหน้ากูหน้ากูหน้า
เหลือไกล
โดด
กู
เร็ว
ชั้นล่างโดดชั้นล่างตัวนึง
กูเติมเลือด
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ตัวนึงต้นไม้ตัวนึงต้นไม้
ไกล
กูเติมเลือด F F F กูเติมเลือด
มากูตัวนึง
F
ต้นไม้มากูตัวนึง
มันขึ้นมาติดป่ะ
ต้นไม้
กูปั๊มยา
ชั้นสองอ่ะ
ติดมั้งติดมั้งติดมั้ง
กูปั๊มยานะปั๊มยานะ
ไฟขึ้นไป
ซ้ำก่อนดิ เพื่อนอยู่ขวาไอ้ต่อระวัง
เออเรื่อง
ตรงนี้หมดยังอ่ะ mark สี่กู mark สี่กูตายยัง
ไม่แน่ไม่ยังกูเนี่ยไป
บนหัวยังไม่ตายนี่
เออโดนหัวเลยตัวนึง
ดูไว้ดูไว้กูระเบิดข้างบนได้
ตรงนี้เว้ย mark กูนะ
สวยตายแล้วตายแล้ว
ตาย
ตาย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 
ข้างบนตายแล้วข้างบนตายแล้ว mark กูตายยังอ่ะ
ยังไม่แน่ใจว่ะเพื่อนตอนนี้บอสเตอร์ตาย
เฮ้ยหมดแล้วดิ หมดแล้วหมดแล้วตีใหม่มาแล้วไม่ตีใหม่มาแล้วเพื่อน
ยัง หมดแล้วใช่ป่ะโอเค ความยา
น็อกหนึ่ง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 หนึ่ง
พี่เบส สวย
เพิ่งตายนะเดี๋ยว KTN 3-3 เพื่อน
ต้องเอานะ ซ้ายมีปะวะเฮ้ยซ้ายมี
ซ้ายมีเจ็บอยู่
ซ้ายมี โคตรเจ็บเลย
ซ้ายโคตรเจ็บพี่ผมเดินนะ
เดินเดินชี้วัวเต็มมา
เดินซ้ายก่อนเพื่อน
กูเดินขวามา
แล้วก็เดินขวาแล้วก็เดินขวาตาม
เดินขวามันน็อกไหมเหรอเอาขวา
ขวาน็อกหนึ่ง
เออใช่ต้องเดินขวา
เลยดีกว่า
ขวาน็อก
มีข้างล่างตัวหนึ่งนะ
แฝดนะกูแฝดนะกูแฝด
หน้ากูหน้ากูหน้า
เออกูแฟ
เดินให้กู
กูหน้ากู
ดเหมือนกัน
แฝดเดินให้กูแฝดเดินให้
กูเล่นซ้ายให้นะมันมีคนซ้าย
หน้ากูเช็ดเลย
เว้นเอ๋ผมมา
พอ
ซ้ำนะมีหน้ากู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 หน้า
เอ๊ะ
นอนอยู่นอนอยู่นอน
กูหน้ากู น็อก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 
เสร็จแล้วเหลือข้างหน้าตัวเดียว
เฮ้ยซ้ายยิงกูซ้ายยิงกูซ้ายตัวท้าย
เฮ้ยไม่ไหววะโทษวะ
สวยเพื่อน
สวยเพื่อน
สวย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 เฮียมาดิไอสัตว์
กูได้มาห้า
เดินมาสาม
กูได้มาสี่กูได้มาสี่
สามกูได้มาสาม
หุยหกคิดแม่มาตาม ทันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตามทันนะ
ไอ้เหี้ยมึงมาดิ
สัตว์
เลยไอ้สัตว์กูบอกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงมาดิไอ้เหี้ย มึงมาไอ้สัตว์
มาเป็นเล่นเหี้ย
เว้ยเยี่ยวเยี่ยวกูจะแตกไอ้สัตว์
กูห้าพิมพ์ดิพิมพ์ดิ
ไอ้เหี้ย
กูเท่าไหร่วะกูลืมว่ะไอ้
พิมพ์ดิ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
สามผมสามผมสามมึงมาดิไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้
มึงมาดิ
พี่เว้นสี่ไม่ใช่เหรอ
กูเท่าไหร่วะไอ้สัตว์
เข้าไปปิดด้านล่างเข้ามาเขาอยู่ด้านบนคนที่สำคัญที่สุดฮะ คนที่สำคัญที่สุด ผมบอกเลยว่ายิ่งกว่าสกัดขายิ่งกว่าเอ้ยอ้าวแล้วแบบนี้เกมพลิกเกมพลิกเรียบร้อยครับจาขอบเป็นน็อกใส่อากาศมาได้แต่ว่าตัดตัวปัญหาอย่างบอสเซอร์ไปก่อนนะฮะแค่น็อกแล้วมาตรงยิวเรสดอทมาหมูสเตะไม่พลาดครับซิกเนเจอร์เหลือแค่คนเดียวจาขอบมาซ้ำไอากาศออกไปแล้วนะฮะแล้วจาขอบยังไงฮะตรงนี้ครับเหลืออยู่แค่คนเดียวโอ้3
<laughs> เฮ้ย
kill หวานๆมานะฮะตรงนี้สำหรับเพอร์เพลมูด ต้องซ้ำก่อนเลยบอสเซอร์1ร็อกซิก2ฟาลอสอยู่ชั้น2ฮะ
โอ้โหเอาเลยครับแล้วเมื่อกี้คลิปต้นไนท์ครับไปตัดปอเชสมาได้นะ แล้วเหลือ3 2 3แต่ว่าน่าจะชุบไม่ได้แล้วสครีตครับกำลังจะมางัดใส่ซิกเนเจอร์ที่เหลือคนเดียวตรงนี้ครับคือจาขอบที่อยู่หลังรถเขาจะรู้ตัวไหมครับ
เฮ้ย โอ้โหและยิงแบบเพลินๆคอขาดดิฮะเอ้ย
เอ้ย
แล้วตัดมาตรงนี้ครับแหมยังได้อยู่นะฮะเป็นสกีดเอ้าแต่ว่า just moment เป็นน็อกใส่สกีดได้ครับเขารู้เลยฮะว่ามีตี้มาแจมฮะตรงนี้ครับ ถอยกลับมาปั๊ม first aid ก่อนแต่ว่าอยู่ที่ในเรื่องของ option แล้วเหมือนกันฮะ เคลียร์คลิปตัวไหนได้แชมป์อีกแล้วต้องเก็บให้ได้นะฮะอีก3 kill ที่เหลือตรงนี้เขาจะได้เป็นรวมเป็น15
โอ้โหแล้วยังไงครับแล้วเหมือนจะตัดใจจากสครีตแล้วครับไม่รอชุบแล้ว just moment ซ้ำสครีตออกไปครับแล้วกำลังเดินไหลมาเมื่อกี้ตาเบสมาแล้ว just moment โอ้น็อกใส่ ST base ไปแล้วจ๊อบแจ๊บประสนไลจีไปแล้วยังไงฮะตอนนี้ one on one situation เรียบร้อยครับ Purple Mood ฮะ
ไปต่อไปต่อไม่รอเลยฮะตรงนี้ฮะ Purple Mood ฮะ
ไม่นะ
ลุย เปล่าจ้าไอ้เหี้ยไม่ต้องลุยไอ้สัตว์โดดแค่บ้านเดียวโดนทูบีรูดหมด4 คน
ไอ้เหี้ย ปกติถ้าลอยไปจะไม่มีใครลอยตามมานะไอ้เหี้ยดูวันนี้ดิไอ้สัตว์
เอเซีโนหนึ่งไอ้เหี้ยอเล็กบอก
สวัสดีต้อง
เฮ้ยใครอะ2 4 6 7 8อ๋อ
เจ็ดแหมเยอะจังอะ
ฝั่งนี้เบนซ์อะ เออ
17ตีหนึ่ง AG ตีหนึ่ง
ข้างบนไม่มีคนมาปะเนี่ย
ว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว
เออเหมือนไม่ใช่นะเว้ย
ว่าขวาสุดอะไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
เออ
8 ตัวไอ้เหี้ย
เออ ขวาสุดไปนิโปก้าน่ะ
ไม่เราไปเอานู่นได้เว้ยเราไปฟาร์ม
ข้างบนเลยข้างบนเลย
ตัวหนึ่งอะลด100ตัวหนึ่งอะ
แมนชั่นอะไรได้เพื่อน
เฮ้ยมีรถเขียวด้วยเห็นปะ
ลด100 2 ตัวเลยลด100 2ตัวเลย
อะไร102ตัววะเขาบนหัวเรานะ
กับเราเนี่ยเออบนหัวเนี่ย
กับเราไง
เลี้ยวแล้วเดี๋ยวปะ
เดี๋ยวแล้วมั้ง
ไม่เลี้ยว
ตัวปืนนะเว้ย
เดี๋ยวเลี้ยวนะ
เออไอ้เต้เอาปืนเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงเราไม่มีใครแล้ว
มันเอาปืนนะมันเอาปืนนะมันเอาปืนนะ
เอ อ
ขวาตัวหนึ่งก็เว้ยมันจะลอยไปบ้านเนี้ย
ขี่รถไปขวาก่อน ขี่รถไปขวาก่อน
เดี๋ยวเราไปหลบหลังบ้านหลบหลังบ้านหลบหลังบ้าน
ขี่รถไปหลบหลังบ้านก่อน
มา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 เร็ว
ปาต้องปะ
เนี่ยพี่เบนซ์จอดอย่างนี้ก็โดนอยู่ดีอ่ะ
พี่เอ็นมาแล้ว ไป
แล้วขวามือเราไปไหนแล้ววะ
มาสามมีนะเว้ยมาสามมีนะเว้ย
เลี้ยวขวา
เขาสามมีใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวขับออกขวา
ไม่แน่อาจจะมีคนขี่มาฟาร์มมีละ
ต้องไปฟาร์มที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปฟาร์มบนเลยไปฟาร์มบนเลยเริ่มจากบนสุดเลย
กูว่าไปฟาร์มคาเม่เลยไปฟาร์มคาเม่เลย
เออ
เฮ้ยเอาจริงผมบอกเลยว่าเอาจริง <laughs> มาแล้วนะฮะตรงนี้แล้วกลุ่มเอาแล้วสั่งฆ่ามีกระทะกับปืนจะเอาอะไรไปสู้นะฮะตรงนี้เหยียบให้ไว
โอ้
ยังไงฮะกลุ่ม ผมบอกเลยว่าชัดเจนคันนี้มันติดป้ายสีม่วงเพอร์เพมูดแน่นอนยังไงฮะเฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยแล้ว
กูไม่จอดเลยนะ
งัดสุดอ่ะ
เอา
กูจะขับไกลนะ
ทำไมมีคนมาเยอะจังวะ
ไอเต้มีปืนใช่ปะ
มี
กูว่าตัวซ้ายน่ะต้องเอารถล่อปืนมาไล่ฆ่าเราเว้ย ไม่ได้ขี่เฉียดกำลัง
ระวังโกดังขึ้นมายิงนะขี่ขึ้นซ้ายมาพี่
นี่ไงจริงๆด้วย
ส่วนนี้เตะส่วนนะ
กูก็มีปืน โหเฮียเต็มเลยสัตว์
มอไซค์มาซ้ายมือ
โอ้ตัดเลย
มารถเก่งด้วยวะ กระสุนไม่เยอะด้วยกูอะ ต้องเข้าบ้านวะเพื่อน
ไม่ต้องเข้า
เข้าบ้านซ้ายปะไอเป็น
ไม่ได้ต้องไปอีกต้องไปบ้านเอลเพื่อน
มันไม่ทันมันนะดิ
ดูกูยิงให้ดูกูรอยิงให้ดูกูยิงให้ดูกูยิงให้ เฮ้ยล่วง
สวยสวยสวย
เฮ้ยเอากลับไปได้ปะวะกลับไปได้ปะวะ
มาเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องเพื่อนไม่
เหลือ 9นะเหลือ
เอาบ้านแอ
ต้องไม่ต้องไม่
9นะเหลือ9นะ
ลเลยพี่เอาบ้านแอลเลย
เอาบ้านนะเว้ยเข้าบ้านไปเพื่อน เฮ้ยกระสุนหมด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  กระสุนหมดนะเว้ย
เฮ้ยไม่มีปืนว่ะ
มึงไปหาปืนเลยหาปืนเลยหาปืนเลยไปหาปืนเลย
ไม่มีเหมือนกัน
มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
โอ้ทำ มันตัด ผมตัวหนึ่งอ่ะ
มันเจ็บมากๆเลยเว้ย
ไม่มีปืนพี่เบน
รอได้นะ
ชิดบ้านกู
โอ้ย
รอพี่เบนรอ
ผมไม่มีปืนผมต้องไปหรอ
ไม่มีคนเข้าบ้านใหญ่สัตว์ กระสุนหมดไอ้เหี้ยงั้นกูได้หมดเลยนะเว้ย
เดี๋ยวก่อน ตองแก้ขับรถไปแถวกูได้ปะ
ไม่มีอะไรเลยพี่วะเนี่ย
โอ้โหเห็นกูไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ ไม่น่านอนเลยเว้ยนะ
มันชุบกันได้หมดใช่ปะ
ใช่ได้หมด
เออ
อ้าอดไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ตัวเดียวเองโหย
ว่าตอนแรกกูก็จะให้ไปโดดสุดสายเลยสัตว์
เออ
กระสุนกูหมดเว้ย
และไอ้เครื่องบินตึกเหี้ย สัตว์ถ้าเป็นแบบเมืองอ่ะน่าสู้วัดไหวอยู่เว้ย
ถ้าผมกระสุนเยอะมันตายหมดพี่ผมเหลือแค่10 นัดเองมั้ง ผมไม่ได้เก็บมาเพิ่มอ่ะผมเก็บแค่2 กองอ่ะ
หายแล้วไปเอารถไม่ทันวะ
ตองแอบแถวนี้ก่อนก็ได้นะ
หมอบต้องหมอบ หมอบเพื่อนหมอบ ไม่ได้เพื่อนให้มันสวยแล้ว
ไม่ทันแล้วไปเถอะไอ้เหี้ยที่สามก็จบแล้ว
อันนี้ทำก็สวย
เมื่อกี้กูน่าจะเก็บมันมีปืนนอกบ้านคนหนึ่งไม่มีคนเก็บเลย ปืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมักสี่อ่ะ
ไม่มีใครไปข้างหลังเลยมั้ง
ไม่มีเราตรงนี้หมดเลยกะจะเอาเข้าบ้านก่อนนะ
เสียดายว่ะเฮ
เหลือ้เชื่อไอ้เหี้ยไปเถอะพี่
ย
ไม่หรอก แปลว่าข้างบนเราเป็น 2B อ่ะสัสข้างล่าง
ผมนึกว่าเราจะขี่อย่างนี้ ความคิดผม
ตรงไหน ถ้าบอกบ้านนี้มีคนนี่กูไม่กล้าขับ
ใช่ใช่แต่บ้านแต่ขี่ตรงนี้เสียวกว่า เสียวกว่าดังนะผม
เช่นลุงนี้ขับเข้า
แต่เขามาขี่ตัด
ริโปก้าไปแทงกับวัดเจ้าแม่งเลยนะไอ้เหี้ย เพราะถ้าพวกมึงมีปืนเชี่ยน่าเก็บปืนสักคนหนึ่งว่ะไอ้เหี้ยตอนลงมา
ดูเราดูไลฟ์ดิเลือดโคตรน้อยเลยผมกระสุนหมดเว้ย ถ้างั้นได้สามอ่ะ มันมอไซค์คนหนึ่งใช่ปะล่ะ
เออ
ใช่ใช่
งั้นได้สามแล้วเราได้ไปแปลกแล้ว
เว้ยแล้วบ้านนั้นคือไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะเว้ย บ้านที่เข้าบ้านที่จอดอ่ะ
มันมีปืนแค่ตัวเดียวเองนะเว้ยพี่เบนน่าจะลงมาสู้ มีแค่ UMP
กูเพิ่ง อ๋อใช่เหรอ
เออ
ไว้ตัวไอเคน็อก
เฮ้ยถ้าพวกมึงตรงบ้านนั้นมีปืนกูได้ปืนตอนหลังก็เหมือนกันไอ้เหี้ย
เออ ไม่ถ้ามีปืนจริงชนะนะเว้ย
เอ้ย MC หมดเออได้ที่สามแล้วไอ้เหี้ยเราอะ
โอ้ยยังซื้อหมด
มันตามไม่ทันอยู่แล้ว MC พี่
เออ
ใช่
โอ้ยเหี้ย
ไม่เป็นไรพี่สวยแล้วสวยแล้ว
ได้ปะไอ้ตองงูเผื่อแชมป์ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้วะ
แชมป์ก็ไม่ทันแชมป์ก็ไม่ทัน
ไม่ทันหรอก
ไม่ทันไม่ทันเขาได้
อ๋อเออว่ะ
เขาได้เราไปสาม
เราไปตั้งสาม
เออได้ไปสามมันนี่หว่า18 แต้มเอง
ตามไป 18 18
ต้องแชมป์10 คิวอ่ะไอ้เหี้ย
7อ่ะ
เออต้องแชมป์10
ถ้าเขาตายตอนนี้ต้องแชมป์10 คิวอ่ะ
10คิวหาจากไหนอ่ะเออ
เชี่ยกูไม่คิดว่าเป็นเขาเว้ยใครปะไปลงตรงนั้นอะ
ผมมาคิดว่าเป็นเขาอย่างเงี้ยก็เป็นเขาเว้ย
ไม่อย่างไรก็เป็นเขาเว้ย
ผมคิดอยู่แล้วว่าจะยังไงก็ใช่เว้ยผมบอกแล้วว่าขวามัน
มันเยอะแปลกๆเว้ยมัน
ใช่มัน8ตัวผมนับผมบอกแล้วเว้ย
ถ้าผมนับ AG นับ47ไปแล้วอ่ะ ใช่ปกติไม่เยอะขนาดนี้
และประเด็นน่ะมันเสือกได้ดาเซียใช่ปะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
ถ้าบ้านตรงนั้นไม่มีรถก็จบแล้วไอ้เหี้ย
กระสุนผมหมดเฉยๆคุยเอ้ยผมน่าจะเก็บมาวะเมื่อกี้ผมกลัวพี่นี่ไงพี่เบนซ์จอดโล่งผมต้องไปขึ้นรถเร็วเว้ย พี่เบนซ์ต้องมาจอดหลังบ้านตรงนี้เว้ย
เออหลัง
แล้วไม่
ตรงเนี้ย
บ้านอีกแล้วเมื่อกี้มัน
เนี่ยมักสี่อ่ะ
แล้วเมื่อกี้ใครยิงกูได้อะตรงไหนยิง
นี่ไงเนี่ยมันลงนี่นะเว้ยมักสี่อ่ะ
เอ้ยบ้ากูมันวิ่งหนีไหมครับมันวิ่งหนีไปแล้วมันวิ่งไปทางนี้แล้วมันไม่ได้ฟาร์มที่กูเห็นน่ะ
ลงนู่นอ่ะ
สวยงั้นกูเก็บกระสุนได้อีกกองสองกองเลยสัตว์
เพราะกูดูตัวซ้ายอยู่เว้ยไอ้เหี้ยตัวซ้ายมันวิ่งหนีไปแล้วเว้ย
มีหน้าเก็บปืนเลย
ช่างมัน
เออว่าเฮ้ย
อย่าไปเนี่ย
มันพลาด ผมก็พลาดเยอะเว้ย
โอ้เงินเดือนไม่ขึ้นเลย
เออ อ้าว ลืม
อยากจะร้องไห้วะ
เฮ้ยมันขี่เมากู
คนเดียวไง
ใครเหรอมึงใครเหรอมึง
ตองไปตองไป
มันขี่เอาก
ตูอง
โอ้ยตอนไม่สู้วะเฮีย
ตองขับเข้าบ้านเลยตองขับเข้าบ้านตองตองขับเข้าบ้านตอง
ตองเคมาตองเคมาเคมาสู้เลยตอง เคมาเลยเพื่อน โอ้ยตองไม่เคมาวะ
โอ้โหเอเอด้วยมันรู้มากมันรู้มากเหี้ย
ปล่อยเถอะ ปล่อยก็เลยพี่
ไม่เคมาสู้อ่ะเพื่อน
ว่าจริงๆไอ้เหี้ย
ตัดอ้อมมาจากข้างบนมันไม่รู้ว่ามี
ผมกระสุนเหลือ9นะถ้าผมมีกระสุนนะจบแล้วพี่
เดี๋ยว เกิดไปซีเรียส พลาดแล้ว มันไม่ได้พลาดเกมนี้ที่พอเอเอมาตัดเราเว้ย
สวยอะ
อย่าลืมไอ้เหี้ย
เกมแรกก็น็อกเยอะเว้ย เกมแรก
เกมแรกที่มิดมาตีอ่ะ
ไอตองก็พลาดไอทีเอฟก็ปาระเบิด